สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานมากนะคะ เป็นเดือนนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาแล้วนะคะ ซึ่งกลับมารอบนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Qingdao แต่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะคะ Qingdao นะคะว่ามีอะไรน่าเที่ยวมั่งนะคะ เราก็จะพาไปดูสถานที่แต่ละจุด แต่ละจุดว่ามีอะไรสวยงามมากนะคะเว้ยพูดไปเรื่อยเนี่ยเริ่มพูดไปเรื่อยละตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ train station นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็รอ ซึ่งเราก็เกือบสายนะคะทุกคน ขบวนเราอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะมีป้ายใหญ่ๆ โชว์เลย เราก็ดูว่าขบวนเราหมายเลขอะไร แล้วก็ขึ้นรถตามนั้นเลย ง่ายมากทุกคน so easy <laughs> so easy นะ ตอนนี้เราตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ ทั้งสถานีรถไฟเนี่ยมีเราที่ตื่นเต้นอยู่คนเดียว อุ้ยทุกคนหรือว่ารถไฟเราไปแล้วอะ ดานดานดานเราไม่กล้าถ่ายหน้าคนนะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรขี้เกียจไปเบลอหน้า รถไฟมาแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ทุกคน รถไฟก็เป็นรถไฟความเร็วสูงที่จีนนะคะ เบาะที่นั่งก็จะประมาณนี้ ที่นั่งก็กว้างมากค่ะทุกคน ไว้เดี๋ยวระหว่างที่เรานั่งบนรถไฟนะคะ เราก็จะวางแผนว่าเราจะไปไหนบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนอะไรเลย มาแบบ <laughs> อยากมาก็มา ถ้างั้นไว้เราไปเจอกันที่ Qingdao เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเสียงเราทุกคนจะได้ยินไหมเพราะว่าเราพูดเบามาก เรากลัวว่ามันจะไปรบกวนคนอื่น โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันที่ Qingdao นะคะ ทุกคนเรามาถึงที่ Qingdao แล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็มากินข้าวกันนะคะ เป็นข้าวผัด อร่อยมากค่ะ พอกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มออกไปเที่ยวกันแล้วนะคะทุกคน เย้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 ไว้เดี๋ยวเจอที่สถานที่เที่ยวที่แรกกันเลยนะคะ อยู่บนแท็กซี่แล้ว เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคน
คนปา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคน
คุณนาโพโตครับ
<laughs> อปัด
อาปาใจอาปาใจเอเอนาอาปาใจอาปาใจเอเอนาอาปาใจ
โอเคค่ะทุกคนอยู่บนแท็กซี่แล้ว
อาปาใจอูอูนา
เราจะใช้เวลาเดินทางไปถึงที่นู่นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน ระหว่างนี้ก็หลับไปเลย ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ ทะเลที่ Qingdao ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากแล้วก็หนาวมาก อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราใส่เสื้อกันหนาวมาทะเลนะคะทุกคน ปกติทะเลที่ไทยมันจะไม่หนาวใช่ไหม แต่ว่าที่นี่แบบหนาวมาก ทะเลสวยมากทุกคน และคนก็เยอะมากๆ เช่นกัน
We can go there. I want to go down. Come on.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูตรงนู้นเห็นไหม มันจะเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของ Qingdao นะคะทุกคน แล้วมันก็มีประวัติด้วยไว้เดี๋ยวถ้าเราไปถึงตรงนู้นเราจะเล่าให้ฟังว่าประวัติของมันคืออะไร นี่ พูดเหมือนมีความรู้ จริงๆก็อ่านมานะคะทุกคน <laughs> นั้นลงไป อู้จะตกไหมเนาะ สวยเวอร์ คลื่นแรงมากทุกคน น้ำก็ใส เราอยากรู้ว่าทะเลที่จีนอะมันเค็มไหมอะ เราจะไปชิมได้ที่ไหนอะ ทุกคนมาแล้วเราจะอันนี้ มันเค็มอ่ะ
How was the test?
มันเค็มแบบนัวๆอ่ะ มันไม่ได้เค็มปี๊ดเหมือนทะเลพัทยา เฮ้ยรอบหนึ่งรอบหนึ่ง มันเค็มแต่ว่ามันเค็มแบบนัวๆทุกคน เราบอกไม่ถูก
好，好，不要不要，谢谢。
เราได้ชิมทะเลแล้วทุกคน ดีใจมาก ดีใจทำไมก่อนได้ชิมน้ำทะเล อันนี้ก็เป็นเด็กๆมาเล่นริมหาด ไหนเด็กนี่ ไม่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน ไปกัน แดดเริ่มส่องแล้วร้อน Oh, what she selling?
Who's selling here?
ทุกคนมีหอยด้วยหอยขาย
Wow. Kind of
น่ารัก เรากำลังจะเดินไปตรงจุดแลนด์มาร์กนะคะ ซึ่งเราก็ มองไม่เห็นแลนด์มาร์กเหมือนกันว่าคนเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ สะพานจ้านเฉียวนะคะ เป็นสะพาน จุดแลนด์มาร์คของเมืองชิงเต่านะคะ ซึ่งเป็นสะพานโบราณสมัยยุคราชวงศ์ชิงนะคะ ซึ่งสะพานนะคะจะทอดยาวตั้งแต่ จากชายฝั่งมาถึงกลางทะเลนะคะ ประมาณ 400 กว่าเมตรค่ะ จะบอกว่ากิโลเมตร นี่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาชิงเต่านะคะ ก็ต้องมาเช็คอินที่สะพานตรงนี้นะคะ คนเยอะมากๆกอไก่ล้านตัว ซึ่งวันนี้เรามามันไม่ใช่เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนมันเป็นวันทำงาน แต่ก็คนก็ยังเยอะมากๆน้ำหมูให้ดู
มากมาก มาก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 
มากๆเลยแล้วหัวแล้วก็เถิก แล้วซึ่งหน้าหนาวนะคะ ทุกคนถ้าใครมาในช่วงหน้าหนาวอ่ะ มันก็จะมีนกนางนวลนะคะ บินอยู่ตรงทะเลนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย นี่อ่ะเราพาไปดูใกล้ๆกัน นี่เห็นไหม ภาษาจีนตรงนั้นก็อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> แต่ว่าสวยมากทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ เห็นไหม รอบๆสะพานก็จะเป็นวิวของเมืองนะคะ ทุกคน วิวเมือง แล้ววันนี้ลมแรงมากทุกคนหนาวสุดๆ หนาวสุดๆ คู่หูเราหายไปไหนไม่รู้แหละ คู่หูเราหายอะ เห็นไหมโอ้โหทุกคนดูทะเล ทุกคนขออภัยในความแบบผมยุ่งนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากจริงๆ สวยมาก จริงๆมาที่นี่ที่เดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย วิวคือสวยมากทุกคน เราไม่รู้ว่าทุกคนแบบเห็นชัดไหมในกล้อง เหมือนจะย้อนแสงด้วยอะ อยากให้ทุกคนไม่เห็นจริงๆมากเลยอะ คู่หูเราหายเราไปตามคู่หู ทุกคนลมแรงมาก ตอนนี้อากาศประมาณ 13 องศานะคะ และบวกกับลมไปอีกอะ หนาว ตอนแรกอะเราใส่แค่กระโปรงสั้นๆมาใช่ป่ะ แต่ว่าไม่ไหวทุกคนต้องแบบ ไปเปลี่ยนเอาถุงน่องมาใส่อะ ต้องแบบใส่ถุงน่องทับไปอะ คู่หูเราหายทุกคน เราหลงทางค่ะ You want to swim? You can swim, Danish.
Huh? No way I'm gonna die, baby.
Go.
No, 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 no.
<laughs> Let's go to check.
No, it's dangerous.
Not, come on, come this way. น้ำเป็นสีฟ้านะคะทุกคน อย่าพัก
Huh?
นี่น้ำเป็นสีฟ้าสวยมาก สวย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  โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมก่อนเอากระเป๋าอะไรไปวางก่อนแล้วเราก็จะไปจุดเช็คอินจุดที่2กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Ah, she have.
Oh, that's why.
Ah, she selling? No?
อันนี้ก็เป็นในเมืองนะคะทุกคน ถนนเขาสะอาดสะอ้านมาก ดูดิ ถนนสะอาด เราชอบประเทศจีนอย่างหนึ่งเรื่องถนน ถนนเขาสะอาดมากจริงๆทุกคน แล้วแบบเรื่องการจัดระเบียบรถอะไรอย่างเงี้ย คือดีมาก ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่เช็คอินที่2แล้วนะคะ คือเป็นโบสถ์คาทอลิกนะคะ เป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งอยู่ข้างหน้าเราไปกัน เราจะพาทุกคนไปดูกัน ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมประเทศจีนถึงมีแบบสถานแบบสถาปัตยกรรม หรือว่ามีโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมือนแบบยุโรปจังนะคะ ก็คือว่าในปี 1897 นะคะ เยอรมนีนะคะ ได้เข้ามายึดครองเมืองชิงเต่านะคะ ทำให้มีแบบสถาปัตยกรรมที่มันเหมือนกับยุโรปนะคะ ทุกคน ซึ่งเมืองชิงเต่านี้แบบตามถนนหนทางนะคะ เขาก็จะเป็นแบบ feel ยุโรปมากเลยค่ะทุกคน อารมณ์เหมือนแบบไม่ได้อยู่ประเทศจีนเลยนะคะ ทุกคน ข้างหน้าเราก็คือโบสถ์ สวยนะทุกคน ถ้าทุกคนมาชิงเต่าแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเช็คอินที่นี่ด้วย ซึ่งมันสวยมาก ของจริงมันยิ่งใหญ่มากนะคะทุกคน ตั๋วคนละ10หยวนทุกคน ถูกมากแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามานะคะทุกคน สวยมาก สวยมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก Have you ever seen this before?
No,
In movie, right?
my first time. How we go there? Come on, let's go.
Go in front. Come this way, it's okay. โอ้ยิ่งใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆ รูปปั้นนะคะ อันนี้จะเป็น
Yes. What is this for?
I don't know เราไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรทุกคนสำหรับอะไร ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนว่าตรงนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็เป็นรูปนะคะ เราเข้าไปข้างในใกล้ๆกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปใกล้เกินนะ ว่าคนเขาถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราอะได้เข้ามาในโบสถ์ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นพวกร้านขายของเล็กๆนะคะ เป็นร้านขายของฝาก เป็นร้านขายของฝาก เป็นร้านค้าเล็กๆค่ะทุกคน สามารถมาซื้อได้ซื้อของฝาก น่ารัก ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากโบสถ์แล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปตรงที่ ภูเขาที่มันเป็นมองเห็นวิวข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปแล้วก็ระหว่างทางเดินก็เป็นร้านขายของ ชิลๆนะคะทุกคน หนาวๆเลย <laughs> หนาวมากกว่าเนี่ย ลมแรง ระยะทางจากโบสถ์ไปที่ภูเขาประมาณ1กิโลนะคะทุกคน นี่เขาขายอะไรกัน
结账了，28，好好好。
เขาขาย เราเดินตามแมปปักหมุดมานะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
There.
Yes.
Showing the camera.
อ๋อซึ่งเขาที่เราจะไปก็คือเขาลูกนู้นทุกคนเห็นปะ เราจะเดินไปนะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทาง ไม่เหงาแล้วก็ไม่เปลี่ยวแน่นอนค่ะทุกคน เดินเลยชิวๆ อากาศเย็นๆ หลงทางไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ซึ่งคนจีนเขาก็เดินกันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน เห็นทางขึ้นแล้วทุกคน Are you ready?
Yes.
Danny. <laughs> Look at the sky.
Go.
วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก Let's go, let's go. ขึ้นบันไดไปเลย 8 ล้านขั้น ล้อเล่น กี่ขั้นก็ไม่รู้แต่ว่าขึ้นไปก่อน
各位帅哥美女，吃饭的推荐了解一下：蒸汽海鲜、海鲜大咖、本地特色炒菜、手工面条、手工水饺，吃饭推荐了解一下。
Honey, stop here for a while. The sky is so beautiful. Look back. ว้าว ทุกคนสวยมาก ทุกคนอย่าลืมมานะ ได้มาชิงเต่าทุกคนอย่าลืมมาตรงนี้นะทุกคน สวยเวอร์ คุ้มค่ามาก เห็นกับตานี่สวยกว่าในกล้องบอกเลย สวยมาก ไปกันต่อ Let's go. It's so romantic.
买票啦？
买票了，
嗯，下拉刷新。嗯。买完票了，在这刷码取票。
买了两张。
去观景楼要用，别丢了哈。买完票了，在这刷码取票。
มืดแล้วว่า เราต้องรีบเดินแล้วล่ะ ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นทางเรียบแล้วก็สลับกับบันไดนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเราถึงยอดภูเขาแล้วเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ ถึงแล้วทุกคน เหนื่อยอยู่นะ ไม่เล่นนะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว ว้าว จุดชมวิวหมู่บ้านที่เป็นหลังคาสีแดง
但那边肯定是没有什么好的点能看到。
เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมาถ่ายรูปได้ เราแนะนำว่าให้มาตอนกลางวันนะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นหลังคาสีแดงชัดๆ อยู่ในกล้อง ส่วนชื่อสถานที่เดี๋ยวเราแปะไว้ในคลิปนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร <laughs> เพียงแต่ว่าเป็นภูเขาเล็กๆ ให้ขึ้นมาชมวิวได้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเดินที่สตรีทฟู้ดนะคะ ไปหาอะไรกินเพราะว่าหิวมาก ไว้เดี๋ยวสักพักเราเดินชมอะไรของเราแล้วเราก็ จะพาทุกคนไปสตรีทฟู้ดนะคะ ทุกคนที่เมือง Qingdao เราจะไปดูกันว่าสตรีทฟู้ดที่เมือง Qingdao มีอะไรน่ากินบ้าง <laughs> มีคนแอบดู ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูเขาแล้วแต่ว่าเราหารถไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เลยต้องเดินลงมาแบบถนนใหญ่เพื่อที่จะเรียกรถ ซึ่งตอนนี้เราก็เรียกรถได้แล้ว ไม่รู้ทำไมรถถึงไม่เข้าไปรับเรา แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราได้รถแล้ว แต่ว่าตอนนี้หนาวมากแล้วก็หิวข้าวมาก หวยกับวุ้น